นิยายเสียงเรื่องหนีรักบทที่ยี่สิบแปด ไพลินหลบอยู่แถวหลังร้านกาแฟของปั๊มน้ำมัน กระวนกระวาย กลัวว่าแดนไทยจะตามมาเจอ เธอจำไม่ได้ว่าแทงเข้าไปกี่ครั้ง เป็นอย่างที่เธอคิดไว้ไม่มีผิด เขาคิดไม่ดีกับเธอ ไม่น่าไว้ใจเขา เกือบยี่สิบนาที กัลยาหรือเก๋ เพื่อนของบัวชมพูที่ไว้ใจได้มารับเธอ บัวชมพูอยู่ในสายกับเพื่อน เพื่อเป็นการยืนยันว่า กัลยาเป็นเพื่อนของบัวชมพูแน่นอน บ้านพักของกัลยาอยู่ภายในโรงพยาบาล หญิงสาวอาศัยอยู่ลำพัง ซึ่งปลอดภัยแน่นอน บัวชมพูไม่ได้บอกเพื่อนว่าไพลินเจออะไรมา เล่าให้ฟังเพียงแต่ว่า มีปัญหากับคนรู้จัก ขอพักรอบัวชมพูแค่สามชั่วโมง เพื่อนของเธอไม่ติดใจอะไร พาย นอนพักก่อนนะ เก๋อยู่คนเดียว ที่นี่เป็นหอใน ถ้าไม่มีคนรู้จักที่พักอยู่ที่นี่ คนนอกก็ไม่สามารถเข้ามาได้ ไม่ต้องกลัวนะ อีกตั้งสามชั่วโมงกว่าชมพูจะขับรถมาถึงที่นี่ เก๋ว่า พายนอนพักก่อนเถอะ ขากลับ พายจะได้เปลี่ยนผู้ขับรถบ้าง พายขอบใจมากนะเก๋ ขอบใจมาก พายจะไม่ลืมเลยที่ช่วยพายไว้ รบกวนเก๋ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงหรอก เพื่อนชมพูก็เหมือนเพื่อนเก๋นั่นแหละ เอาละ พายอาบน้ำนอนก่อนก็ได้ จะได้สบายตัว ใช้ชุดเก๋ได้เลย ไพลินอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดนอนของกัลยา เตรียมตัวนอน หันมาอีกทีกัลยาหลับไปแล้ว หญิงสาวล้มตัวลงนอนบ้าง สงสารบัวชมพู แต่เธอก็จะแย่ ขอนอนเอาแรง พยายามข่มตาให้หลับ แม้จะไม่สนิทนัก แต่ก็ต้องนอนเอาแรงไว้ บัวชมพูใช้เวลาขับรถเกือบสามชั่วโมง เธอไม่ชินกับการขับรถไกลๆ และเพิ่งเลิกงาน กว่าจะเดินทางมาถึงห้องเพื่อน บัวชมพูก็อ่อนแรงมาก ทันทีที่สองสาวเจอหน้ากัน ไพลินโผล่เข้ากอดบัวชมพูและร้องไห้อย่างหนัก คับแค้นใจที่ตัวเองเกือบพลาด เสียใจที่ไว้ใจเขาเกินไป และเสียใจที่กลัวเขาเกินไป กลัวจนตัวเองไม่ปลอดภัย นึกย้อนหลัง เธอกล้าอยู่ร่วมกับเขาได้ยังไงสองต่อสอง บทเรียนราคาแพงมาก ไพลินร้องไห้จนสาสมใจ พยายามควบคุมตัวเองให้นิ่ง ดีขนาดไหนแล้วที่หนีรอดออกมาได้ เธอจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเด็ดขาด ร้องไห้ให้พอนะพาย โชคดีแล้วที่รอดมาได้ ไม่ได้โชคดีแบบนี้ตลอดไปนะ พายจะไม่ร้องละ แต่มันน่ากลัวมากเลยนะภู เก็บไว้เป็นบทเรียน พยายามอยู่ให้ห่างเขาให้มาก แล้วพายก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะพูดเรื่องหนี้ของพ่อให้ยายฟัง เขารู้ว่าพายกลัว เขาเลยใช้เรื่องนี้มาขู่พาย ไม่ต้องกลัว อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด พายยอมรับว่ากลัวเขาจะพูดให้ยายฟัง เขานิสัยแย่มากเลย ที่เอาเรื่องนี้มาขู่พาย เจ็บใจตัวเองว่าทำไมถึงไม่คิดให้ดี อย่าโทษตัวเองเลยพาย ต่อไปนี้ก็ระวังตัว อย่าไปไหนมาไหนคนเดียว ถ้าจำเป็นจริงๆ ต้องอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆ พายไม่รู้ว่าแทงเข้าไปกี่ครั้ง รู้แต่ว่าต้องเอาตัวรอดให้ได้ ได้แต่กระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์มาก็โชคดีมากแล้ว หน้าตาเขาก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ เหมือนคนไม่มีความรู้สึก ใจก็ร้ายไม่แพ้หน้าตาเลย ไพลินบ่นพึมพำ นึกย้อนหลังไปแล้วก็เสียว เธอรอดมาได้ยังไง ชมพู พายว่าเราอย่าเพิ่งกลับบ้านดีกว่าไหม ขอนอนพักที่หอของภูก่อน จะได้ล้างแผลที่หัวด้วย เย็นๆค่อยเข้าบ้านหายาย ดีเหมือนกัน หาอะไรกินแล้วนอนพักเอาแรงก่อน ภูว่าเขาไม่กล้ามาสู้หน้าพายหรอก แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ เพราะแม่รู้ว่าเขาเจ็บขนาดไหน ไพลินสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ เป็นไงก็เป็นกัน เขาจะเอาความเป็นเจ้าหนี้ของเขามาข่มขู่เธอแบบนี้ตลอดไปไม่ได้ หรือจะแจ้งความดีภู แต่เราไม่มีหลักฐานเลย อีกอย่างเขารวยมาก แถมเป็นเจ้าหนี้เราอีก นี่แหละประเด็นสำคัญ เขาเป็นเจ้าหนี้ คนมีเงินทำอะไรได้หมดทุกอย่าง เวรกรรมอะไรของพายนะ ต้องมาเจอกับคนแบบนี้ ชีวิตก็ดูนิ่งๆเรื่อยๆ พอเข้าเบญจเพสเท่านั้นแหละ เป็นเรื่องเลย ไพลินและบัวชมพูลากัลยา หญิงสาวขอบคุณกัลยาจากใจ ขากลับเธออาสาขับรถเองให้บัวชมพูได้นอนพัก หญิงสาวขับรถไปเรื่อยๆ ไม่รีบ อยากให้เพื่อนได้นอนพักผ่อนให้เต็มที่ ถึงเวลานี้แล้ว เธอไม่กลัวอะไรแล้ว ต่อให้เขาตามมาอีก เธอก็ไม่กลัว กลับบ้านไปครั้งนี้จะเล่าให้ยายฟังทุกอย่าง จะไม่ปกปิดยายอีกแล้ว เธอจะไม่กลัวคำขู่ของเขา กว่าหญิงสาวจะขับรถถึงเขตบ้านก็เกือบสามชั่วโมง บัวชมพูนอนหลับ ตื่นขึ้นมาสดชื่นทีเดียว ว่าจะไม่คิดอะไร ไพลินก็ยังไม่วายกังวล กลัวว่าแดนไทยจะไปรอที่บ้าน ภูว่าเขาจะตามพายมาที่บ้านไหม ไม่อยากคิดเลยอะ ถ้าเราไปถึงบ้าน เกิดเขานั่งคุยกับยายอยู่ จะทำยังไงดี อย่าคิดมากเลยพาย ตอนนี้เราหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า บัวชมพูรู้ว่าไพลินยังหลอน เธอก็ไม่รู้จะปลอบเพื่อนยังไงดี ต้องใช้เวลาและความเข้มแข็งมากๆ ถึงจะลืมเหตุการณ์แบบนั้นได้ สองสาวแวะตลาดหน้าโรงพยาบาล ซื้ออาหารสำเร็จรูปเข้าไปกินที่หอพักของบัวชมพู ไพลินยังคงระแวงตื่นตัวตลอดเวลา ไม่รู้ว่าแดนไทยจะโผล่มาเวลาไหน รู้สึกกลัวไปหมด บัวชมพูดูแผลที่หัวของไพลิน นึกสงสารเพื่อนที่ต้องมาเจอผู้ชายแบบนี้ ดูท่าทางเขาไม่ยอมใครง่ายๆ ได้แต่เอาใจช่วยเพื่อน ไพลินเป็นคนดี ไม่น่ามาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้เลย หรือว่าเพราะอายุย่างเข้า ยี่สิบห้า ปี เธอก็เช่นกัน อายุเท่ากับไพลิน แล้วเธอจะเจออะไรแบบนี้ไหมนะ คิดแล้วก็น่ากลัว ไพลินกับบัวชมพูกินข้าวอิ่ม อาบน้ำเรียบร้อย หลังจากนั้นสองสาว ต่างคนต่างนอน ไม่นานก็หลับสนิท ไพลินเหนื่อยกายและใจจากการที่ต้องเจอเรื่องร้ายๆ บัวชมพูเหนื่อยกับการทำงานพยาบาลของเธอ สองสาวตื่นอีกครั้งก็เกือบสี่โมงเย็น บัวชมพูแลกเวรกับเพื่อนได้เจ็ดวัน ตั้งใจจะไปอยู่เป็นเพื่อนยายกับไพลินที่บ้านสวน บัวชมพูเป็นคนขับรถเหมือนเดิม ไพลินยังมีอาการหวาดระแวง กลัวว่าแดนไทยจะตาม จนกระทั่งถึงบ้านยาย ก่อนที่รถจะเลี้ยวเข้าบ้าน หญิงสาวสอดสายสายตามองหารถของแดนไทย ถอนหายใจอย่างโล่งอกที่ไม่ปรากฏรถของเขา ไพลินส่องกระจกอีกครั้ง จัดผมเผ้าใหม่ ทาลิปนิดหน่อย เพื่อไม่ให้ยายผิดสังเกต ยายจ๋า ทำอะไรอยู่จ๊ะ พายมาแล้ว ไพลินปรับอารมณ์ ทักทายยายจันทันทีที่ก้าวขาขึ้นไปบนบ้านเรือนไทย ทำไมมาเอาเสียเย็นเลยล่ะลูกหนูพาย ชมพูมาด้วยเหรอ สวัสดีค่ะยาย ใช่ค่ะ ภูได้วันหยุดเจ็ดวันเลยอยากมาพักที่นี่ ดีแล้วลูก เป็นเพื่อนกันไปมาหาสู่ดูแลกันดีแล้ว ที่นี่ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมนะหลาน ยายจ๋า เย็นนี้กินอะไรดีจ๊ะ พายอยากกินกับข้าวฝีมือยายจังเลย มีเยอะแยะลูก ยายทำไว้แล้ว กินกันเลยละกันนะ หลังกินข้าวเสร็จไพลินก็ยังมีความกังวลเรื่องแดนไทย เรื่องพ่อ หวั่นใจเหลือเกิน ในที่สุดหญิงสาวตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่ต้นให้ยายจันฟัง เรื่องหนี้สินของพ่อ เรื่องแดนไทยที่จริงๆแล้วก็คือเจ้าหนี้ของพ่อเธอ แต่หญิงสาวไม่ได้เล่าเรื่อง ที่แดนไทยจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ มันผ่านมาแล้ว เธอไม่อยากให้ยายห่วงมาก เพราะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เธอกับเขาจะไม่ต้องได้พบเจอกันอีก เธอจะไม่ปล่อยให้เขาได้มีโอกาสอยู่ใกล้เธอเด็ดขาด หนูพาย ยารู้แล้วลูก ยารู้ทุกอย่าง ถึงแม้ว่าพ่อแดนไทยเขาจะไม่ได้บอกยาตรงๆ แต่เขาก็ตั้งใจบอก คะ ยาย นี่ยารู้มานานแล้วเหรอ ทำไมไม่บอกกันบ้างเลยจ๊ะยาย ปล่อยให้พายกลัวว่ายายจะไม่สบายใจอยู่ได้ ไม่เป็นไรลูก จริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร ก็มันเงินของเขา พ่อเราผิดสัญญาเขาก็เข้าใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการนะหลาน ไพลินถอนหายใจโล่งอก ที่ยายสบายดี อีตานั่นแผนสูง ยารู้แล้วยังมาขู่เธออยู่ได้ ไพลินโมโหแล้วโมโหอีก เหนื่อยใจ แต่ก็ดีใจที่ยายยังสบายดีไม่คิดมาก ไม่น่าเชื่อยายจันของเธอไม่โกรธตานั่นเลย หลังจากคุยกับยารู้เรื่องแล้ว ไพลินสบายใจมาก เวลานี้ก็กังวลอยู่เรื่องเดียวคือพ่อ และสิ่งที่เธอระแวงก็เกิดขึ้น มีสายมาจากโรงพยาบาล คุณพายัพเสียชีวิตแล้วเมื่อสิบนาทีที่ผ่านมา โทรศัพท์หล่นจากมือของไพลิน ยากที่จะทำใจแต่ก็ต้องเข้มแข็ง ยายจ๋าพ่อเสียแล้ว โรงพยาบาลโทรมาบอกจ้ะ ทำใจดีๆนะพาย พ่อก็ไปสบายแล้ว ไม่เป็นไรภู พายทำใจไว้บ้างแล้ว แต่ก็อดสงสารท่านไม่ได้ ไพลินร้องไห้ออกมาอีกครั้ง หนูพาย ตั้งสตินะลูก เตรียมตัวเดินทางเข้ากรุงเทพคืนนี้เลย ไม่ต้องห่วงยาย หนูไปกับชมพูนะ พรุ่งนี้จะได้ไปทำเรื่องพาพ่อเขาออกมาจากโรงพยาบาล จองศาลาที่วัดไว้เลย ใกล้ๆนั่นมีวัด ไปจัดการให้เรียบร้อยนะลูก วันเผายายจะไป ชมพูช่วยกันนะ ไม่ต้องห่วงยาย ยายจันเข้าไปในห้องนอน ออกมาพร้อมกำปั่นใบขนาดย่อม ในนั้นมีเครื่องประดับและเงินสดจำนวนหนึ่ง ยายจันแบ่งเครื่องประดับให้ไพลินและบัวชมพูคนละสามชุด เท่าๆกัน เอาไปใส่วันงาน อย่าให้ใครเขาดูถูกเราได้ แล้วชมพูก็เก็บไว้เลย ไม่ต้องคืนยาย ของยายมีเยอะ ยายจ๋า ภูไม่กล้าใส่หรอกจ้ะ มันสวยเกินไป ถ้าหายมาภูไม่มีเงินซื้อคืนยายแน่ๆเลย ยายให้ในฐานะที่ภูเป็นเพื่อนที่ดีของหนูพายมาตลอด ยายเตรียมมาให้แล้ว เป็นแบบเรียบแต่หรู ใส่ได้ลูก ไม่อายใครหรอก บัวชมพูกับไพลินก้มกราบที่ตักของยายจัน พูดอะไรไม่ออก เราเป็นคนบ้านนอกก็จริง แต่เราก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกัน ไปกันได้แล้วลูก เดี๋ยวจะดึก ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งนั้น ยายมีเงินทำให้พ่อเขา ให้สมหน้าสมตาเลยล่ะ ขอบคุณจ้ะยาย ไพลินโผเข้ากอดยายจัน เธอเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์ไม่ดีมาหยกหยก แต่ต้องมาได้ยินข่าวพ่อเสีย หญิงสาวกลั้นสะอื้น เธอต้องเข้มแข็ง โชคดีแล้วที่มียายเป็นหลัก ถ้าไม่มียายเธอคงแย่ คนที่เธอห่วงที่สุดเวลานี้ กลับเข้มแข็งที่สุด ไพลินสูดหายใจเข้าปอด ตั้งสติใหม่ ยายจันเดินมาส่งหลานสาวที่ประตู หญิงชรามองตามหลานสาวไป จนไพลินขับรถออกไปจากรั้วบ้าน ไพลินเป็นคนขับรถเอง เวลานี้ไม่คิดอะไรแล้ว บัวชมพูเป็นคนจองโรงแรม หาที่ใกล้ๆกับวัด รุ่งเช้าทั้งสองสาวไปโรงพยาบาลแต่เช้า เพื่อติดต่อรับคุณพายัพไปที่วัด ระหว่างที่รอ มีพนักงานและเพื่อนพ่อหลายคนมาสมทบ ทุกคนเข้าใจว่าคุณพายัพไม่มีใคร ตกใจนิดหน่อยที่เจอไพลิน และเมื่อรู้ว่าเธอเป็นลูกสาวต่างก็สบายใจ และพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่าง ทุกคนตามไปที่วัดเพื่อรดน้ำศพ มีบางคนที่ไพลินคุ้นเคยบ้างแล้ว เมื่อครั้งที่เขามาเยี่ยมพ่อ ช่วงที่พ่อยังไม่เสีย สวัสดีครับคุณไพลิน ผมแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผมเพิ่งทราบข่าวจากเจ้านาย คุณแดนไทยให้ผมมาช่วยครับ ขอบคุณค่ะคุณอัมพล ยุ่งนิดหน่อยค่ะ ฉันไม่รู้จักใครเลย มากันสองคนกับเพื่อน โชคดีที่มีเพื่อนพ่อมาช่วย ผมแจ้งที่บริษัทแล้วนะครับ เย็นนี้หลายคนคงมา ไม่ต้องห่วงนะคุณไพลิน ผมจะอยู่ช่วยจนเสร็จงาน ขอบคุณมากค่ะคุณอัมพล พาย เป็นยังไงบ้าง กินอะไรหน่อยไหม มีหลายคนจองเป็นเจ้าภาพคืนนี้ เลยเป็นจนถึงคืนที่สามแล้วนะ อืม กินไปบ้างแล้วล่ะ ปูก็กินบ้างนะ ดีใจกับพ่อจังเลย มีแต่คนรัก กำหนดสวดหนึ่งทุ่ม แต่แขกเริ่มทยอยมาตั้งแต่ห้าโมงเย็น คุณอำพลและเพื่อนพ่อช่วยเธอได้มาก มีแขกของพ่อหลายคนที่มารู้ว่าไพลินเป็นลูกสาวของคุณพายัพ เมื่อรู้ต่างก็แปลกใจ ไม่คิดว่าคุณพายัพจะมีลูกสาวอีกคน แถมสวยและดูดีมาก ต่างก็ถามหาภรรยาและลูกสาวอีกคน ถามตอบกันเอง ไพลินกับบัวชมพูดูโดดเด่น ทั้งสองคนเป็นเจ้าภาพ ไม่มีญาติผู้ใหญ่ มีเพียงเพื่อนของพ่อที่มานั่งเป็นประธานให้ ทุกคนเอ็นดูสองสาว ไพลินใส่ผ้าถุงยาวกรอมเท้าสีดำ เสื้อแขนยาว สีดำเข้าชุดกัน เธอเลือกใส่เครื่องประดับที่ยายเตรียมมาให้ หลายคนชื่นชม ที่สำคัญสวยมาก กิริยามารยาทเรียบร้อย วางตัวดี ขอบตายังดูบวม ต่อหน้าทุกคนเธออาจดูเข้มแข็ง แต่ภายในใจนั้นไม่มีใครรู้ได้นอกจากตัวเอง คุณอำพลเห็นใจไพลิน แต่แดนไทยก็เป็นเจ้านาย คืนที่แดนไทยโทรให้เขาไปหาที่คอนโด ภาพที่แดนไทยเลือดไหล มีดปอกผลไม้ตกอยู่ที่พื้นห้อง มีแผลที่แขนข้างขวา ด้านหลัง หน้าอก ปลายนิ้ว บอกว่าถูกไพลินแทง เขาพาเจ้านายไปทำแผลที่คลินิก เย็บไปหลายเข็มหลายจุด หน้าตาดูโมโหมาก คุณอำพลคิดในใจ เจอดีเข้าแล้ว ไพลินไม่ง่ายเหมือนผู้หญิงทั่วไป ทุกคนก็รู้ว่าไพลินไม่ใช่ง่ายเหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วๆไป มีเพียงเจ้านายเขาที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เอาแต่ใจ เข้าข้างตัวเอง คิดว่าตัวเองถูกไม่เคยผิดเลย สมควรที่ถูกแทง คุณอำพลคิดในใจ คุณอำพลตกใจมากที่ได้ยินเรื่องที่แดนไทยเล่าให้ฟัง ก็สมควรอยากไปปล้ำเขา ผู้หญิงเขาก็ต้องป้องกันตัว อีกใจก็เป็นห่วงไพลิน คุณอำพลไม่เคยเห็นว่าเจ้านายโมโหผู้หญิงคนไหน เท่าคนนี้มาก่อนเลย งานคืนแรกทุกอย่างผ่านไปด้วยดี แขกเริ่มทยอยกลับจนเหลือไม่กี่คน เพื่อนๆของพ่อช่วยไพลินและบัวชมพู เต็มที่ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย ดีที่มีเงินที่ยายเตรียมไว้ให้ ผมขอตัวก่อนนะครับคุณไพลิน พรุ่งนี้จะมาช่วยใหม่ ขอบคุณมากนะคะคุณอำพล ไพลินยกมือไหว้คุณอำพล เธอมองว่าเขามีคุณธรรมไม่เหมือนกับเจ้านายของเขา